มาที่จังหวัดยโสธร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดประจำปี 2568 ว่าที่ร้อยตรีขันใจขออภัยครับ ว่าที่ร้อยตรีขันชัยท่านทีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดประจำปี 2568 ครั้งที่ 2/2568 โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวว่าการพิจารณาผู้มีความดีความชอบจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งรายครั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ทางกฎหมายต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนมีความประพฤติที่ดีบ่เคยถูกดำเนินคดีทางวินัยบ่เคยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทุจริตมิชอบมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และที่สำคัญคือมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์บ่มีพฤติการและกับพฤติกรรมที่ด่างพร้อยในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมีความประพฤติที่เพียบพร้อมทางด้านผลงานและความจงรักภักดี ทั้งนี้ในที่ประชุมได้อนุมัติหลักการและขอเอกสารเพิ่มเติมไปยังหน่วยงานที่แจ้งความประสงค์เพื่อรวบรวมเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไป